สวัสดีค่ะ กฤชพรเสนาขันธ์ ชื่อเล่นว่าโปเต้ ปัจจุบันทำหน้าที่ผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งร้อยสิบห้า วัดท่าทองจังหวัด Uttaradit ค่ะ ในการเปิดเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในรุ่นที่สี่นี้ ตัวเองก็ได้สมัครเรียนในรุ่นที่สี่นี้กับนักศึกษาด้วยนะคะ สาเหตุที่ ตัวเรา สมัครเรียนในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่อยากจะทบทวนนะคะ เป็นการทบทวนในเนื้อหาของหลักสูตรด้วย และที่สำคัญนะคะ หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ ออนไลน์นี้นะคะ ซึ่งถ้าแปลแล้วก็แปลว่าเป็นการฝึกฝนตนเองที่วิเศษค่ะ เห็นไหมคะว่าชื่อของหลักสูตรนะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ถือว่านักศึกษาทุกท่านที่ได้มาเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ เป็นการฝึกฝนตนเองที่วิเศษค่ะ นักศึกษาก็ได้รับฟังเทปการบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสรินทโรนะคะ ได้ฟังเทปทบทวนการบรรยายของท่านอาจารย์จากมูลนิธิ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน และก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ เรานั้นได้ปฏิบัติในเรื่องของการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิด้วย นี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นการฝึกฝนตนเองที่วิเศษแล้วนะคะ ในครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมแสดงความรู้สึกครั้งที่หนึ่งของนักศึกษานะคะ จากที่ได้ฟังนะคะ นักศึกษาหลายท่านนะคะ ก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตนเองแล้วนะว่าก่อนที่เรามาเรียนนั้นเราเป็นอย่างไร และเมื่อเราเรียน ในเทอมที่หนึ่งนี้ซึ่งใกล้จะจบนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของเรานั้นได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ บางท่านมีสติมากขึ้นนะคะ มีการยับยั้งอารมณ์มากขึ้น นั่นก็คือผลจากการที่เรานั้นได้มาเรียน สมาธิอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ได้เรียนสมาธิอย่างวิเศษนะคะ เราได้ฝึกฝนตนเอง เรานั้นได้มีความรับผิดชอบต่อตนเองมากขึ้นนะคะ ซึ่งการเรียนในระยะแรกนั้นก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะเรายังไม่คุ้นเคยนะคะ แต่เมื่อนักศึกษาได้เรียนไปสักระยะหนึ่งนะคะ ความคุ้นเคยก็เกิดขึ้น เราก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในการเรียนทุกท่านก็ทราบแล้วว่าเราจะมีการเรียนด้วยกันสองเทอมนะคะ เทอมที่หนึ่งนี้ซึ่งเราก็จะทำการสอบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางพี่เลี้ยงก็จะดำเนินการแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบนะคะ ซึ่ง การเรียนในครั้งนี้นะคะถือว่าทุกท่านโชคดีและวิเศษจริงๆนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษาทุกท่านนะคะก็ ให้สู้กันต่อไปนะคะแล้วก็พยายามฝึกฝนตนเองนะคะเราก็จะมีการ สะสมพลังจิตในตัวเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะพลังจิตคืออะไรทุกท่านก็ทราบแล้วก็คือทำให้จิตใจของเรานั้นมีความเข้มแข็งนะคะมีกำลังใจมากขึ้นที่จะสามารถต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรามีสติปัญญามีความคิดรอบคอบมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเราก็ได้ทำการแผ่บุญแผ่กุศลที่เราได้ปฏิบัติในเรื่องของสมาธินี้นะคะให้กับผู้ที่ มีความสำคัญต่อชีวิตของเรานะคะผู้อุปการะคุณของเรานะคะแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนั้น ประสบความสำเร็จในการเรียนในครั้งนี้นะคะแล้วก็ มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกๆท่านค่ะขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านค่ะสาธุค่ะ
ขอนอบน้อมดวงจิตกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์กงมาเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร สวัสดีค่ะคณะอาจารย์ ครู ทีมแอดมิน นักศึกษา หลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่าน ดิฉันชื่อนางจริญญาเพ็ญสุด ชื่อเล่นเอ อายุ ห้าสิบสอง ปี อาชีพทนายความ สาเหตุที่เรียนเกิดจากการที่ดิฉันเห็นความสำคัญของการทำสมาธิ และเห็นผลจากการปฏิบัติสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ดิฉันทราบข่าวหลักสูตรนี้จากคณะอาจารย์สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งร้อยสิบห้า วัดท่าทอง เมื่อได้เรียนจนรู้และเข้าใจวิธีการของการฝึกสมาธิ และปฏิบัติด้วยการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ดิฉันได้เห็นถึงการพัฒนา การรู้ตัวรู้ตนของตน การมีสติ การระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน การแก้ปัญหา การคิด การตัดสินใจ ที่เป็นไปในทางให้ผลที่ดี เปลี่ยนผลร้าย ความวุ่นวายใจ ให้เป็นความสงบ เป็นความสุข ใจเย็น สร้างเหตุที่ดี เพื่อผลที่ดี และมั่นใจว่าเมื่อสร้างเหตุที่ดีแล้ว ผลย่อมออกมาดีแน่นอนค่ะ ในการดำรงอยู่ของชีวิต สุขทุกข์ย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนสลับกันเกิดขึ้น สุขก็ดีไป ทุกข์เล็กน้อยก็ย่อมผ่านพ้นไปได้ แต่ถ้าทุกข์ยิ่งใหญ่ หรือทุกข์ที่ประเดประดังกันเข้ามาหลายๆช่องทาง ก็แทบจะตั้งหลักกันไม่อยู่เลยทีเดียวนะคะ ถ้าไม่มีสมาธิหรือมีสมาธิไม่เพียงพอ หลักสูตรสมาธิออนไลน์ให้ความสะดวก สามารถเรียนและทำสมาธิที่ไหนก็ได้ โดยเราเลือกสถานที่และช่วงเวลาให้เหมาะสม ทำให้เกิดการฝึกฝน การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทำให้สามารถนำไปใช้ได้ให้ทันกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคไฮเทค สมาธิที่เราเรียนเป็นสมาธิออนไลน์ สมาธิไฮเทค ดีจริงๆค่ะ สิ่งที่แตกต่างกันมีเพียงแค่เราไม่ได้ไปพบปะกับเพื่อนๆเท่านั้นเอง สมาธิเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เฉพาะตัว เกิดจากการปฏิบัติเฉพาะตนเท่านั้น จึงควรกระตุ้นให้ตระหนักถึงความสำคัญ ด้วยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และทำการเรียนให้เกิดขึ้นได้ในหลายๆช่องทาง เพื่อให้โอกาสประชาชนได้เข้าถึงมากขึ้น เปลี่ยนผู้ที่ไม่รู้จักให้มารู้จัก เปลี่ยนผู้ที่ไม่เคยสนใจให้มาสนใจ เปลี่ยนผู้ที่ไม่เคยทำสมาธิให้มาเริ่มต้นทำสมาธิ เราผู้ได้ปฏิบัติเองมาแล้ว ผู้ได้เห็นผลด้วยตนเองแล้ว รู้ว่าสมาธิดีจริงแล้ว มีประโยชน์ทั้งต่อตนเองผู้อื่นและสังคม ย่อมไม่กังวลหรือยึดมั่นต่อสรรเสริญหรือนินทา หากสามารถเผยแพร่ได้มากเท่าใดจึงขอสนับสนุนในทุกช่องทางค่ะ ขอกราบขอบพระคุณที่ให้โอกาสแสดงความรู้สึก ได้แสดงความกตัญญู ได้แสดงความคิดเห็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาววรังคณาชเวงสกุลนะคะ ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ทราบข่าวการเรียนสมาธิออนไลน์จากกลุ่มไลน์ของสถาบันนะคะ ก่อนเรียนหลักสูตรสมาธิออนไลน์นะคะ ก็ มีภาวะซึมเศร้าเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเรียนเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุทาง รถมอเตอร์ไซค์คว่ำอะค่ะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกาย ช่วงหัวไหล่แล้วก็ลำตัวซี่โครงหักไปสามซี่นะคะ ก็เลยทำให้ ไม่สามารถเดินได้นานหรือว่านั่งได้ปกติ แล้ว มี ผลกระทบในการปฏิบัติค่อนข้างมาก ก็ อาศัยฟังธรรมะหลวงพ่อ แล้วก็พยายามเดิน พยายามนั่งเท่าที่จะทำได้นะคะ หลังจากที่เรียนกับหลัง หลังจากที่เรียนหลักสูตรสมาธิออนไลน์กับ ทางสถาบันนะคะ ครั้งนี้เป็นการเรียนครั้งที่สอง เพราะว่าครั้งแรกก็คือ ไม่สามารถเดินได้นาน หรือว่านั่งสมาธิได้นานนะคะ อันนี้คือเป็น ผลลัพธ์จากการหลัง หลังจากที่เรียนสมาธิไปแล้ว ครั้งที่สอง ก็คือครั้งนี้นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือจิตใจสภาพจิตใจดีขึ้น ร่างกายก็จะ ดีขึ้น มาก ก็คือสามารถเดินได้ปกติ นั่งได้ปกติ ก็เลยทำให้สามารถนั่งสมาธิได้นานขึ้น แล้วก็เดินจงกรมได้ เป็นปกติแล้ว ก็คือตอน ณ ตอนนี้ก็คือ ร่างกาย สภาพร่างกายและจิตใจหายเป็นปกติ จากการที่แบบเราพยายามฟังธรรมะหลวงพ่อ พยายามฝึกปฏิบัติ เดินเดินนั่งเท่าที่เราจะทำได้ ถ้าสมมุติว่า เราไม่สามารถเดินได้เราก็อาศัยแบบว่านั่งสมาธิ โดยการที่แบบบางครั้งก็มันนั่งได้ไม่นานก็คือเราก็อาศัยแบบเอาหลังชนกำแพงเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจน สภาพจิตใจเราดีขึ้นพอสภาพจิตใจเราดีขึ้นคือร่างกายเราก็ ดีตามลำดับณปัจจุบันนี้ก็คือเป็นการเรียนครั้งที่สองก็คือสภาพร่างกายและจิตใจหายเป็นปกติแล้วณตอนนี้ก็คือสภาพจิตใจเข้มแข็งมากแล้วก็ดีมากกว่าก่อน ตอนที่ตัดสินใจเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสามารถที่จะ แนะนำให้ใครมาเรียนที่นี่ก็คือแนะนำสองหลักสูตรทั้งหลักสูตรออนไลน์แล้วก็หลักสูตรที่ไปเรียนที่สถาบันเพราะว่าสองหลักสูตรนี้ดีทั้งสองหลักสูตร เพียงแค่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าเออถ้าเราไปเรียนที่สถาบันเราสามารถเจอเพื่อนเจอครูบาอาจารย์ แล้วก็สามารถแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้อย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหลักสูตรออนไลน์ก็คือหนึ่งคือเราก็ดีตรงที่ว่าอืมเราสะดวก ตรงที่แบบเราประหยัดเวลาประหยัด เอ่อ ไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วหลักสูตรเนี้ยก็เหมาะสำหรับที่เรา อย่างเช่นหนูอะไม่สบายป่วยหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็เรียนสามารถเรียนอยู่บ้านได้แล้วเราสามารถ จัดการเวลา ในการเรียนให้เหมาะสมกับตัวเราเองได้ ส่วนส่วนข้อที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมสำหรับสำหรับตัวดิฉันเองไม่มีนะคะเพราะว่าประทับใจกับหลักสูตรที่หลวงพ่อจัดทำเพราะว่า หลักสูตรนี้มันทั้งสองหลักสูตรอะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรออนไลน์หรือหลักสูตรที่สถาบันนะมันเกิดประโยชน์และได้ผลจริงกับตัวดิฉันเองดิฉันก็เลยแบบ รู้สึกว่าหลักสูตรที่ หลวงพ่อวิริยังจัดทำขึ้นก็คือ มีประโยชน์ทั้งสองหลักสูตร ก็คืออยากให้ อ่ะก่อนอื่นต้องแบบขอบคุณที่หลวงพ่อจัดทำหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณครูพี่เลี้ยงแล้วก็อาจารย์ทุกๆท่านที่แบบเมตตา ให้โอกาสได้ได้เรียน
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพรเจริญศรีค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เคยเรียนครูสมาธิมาแล้วค่ะ เมื่อสาขาได้มาเปิดหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ขึ้น ก็ได้มาสมัครเรียน ถือว่าเป็นความโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเรียนในครั้งนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการเรียนออนไลน์นั้นสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา นับตั้งแต่เปิดห้องเรียนจนกระทั่งถึง แปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น นะคะ ในความโชคดีนั้นก็คือได้ฟังการบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อ อีกครั้งหนึ่งและได้มีอาจารย์ประจำสถาบันมาสรุปเนื้อหาเพื่อเป็นการทบทวนและได้ปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิอีกอย่างต่อเนื่อง จากการที่เราได้ทำอย่างต่อเนื่องการได้เรียนสมาธิประจำทุกวันนั้นทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีสติยิ่งขึ้น แก้ไขปัญหาได้รวดเร็วและแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น จากที่เคยมีความเครียดก็ทำให้ปัญหาต่างๆ ความเครียดต่างๆเหล่านั้นลดลง และที่เคยมีบ้างเล็กน้อยก็หายไปในที่สุด จึงขอต้องขอขอบคุณผู้ดูแลและคณะทำงานทุกท่านที่ได้จัดให้มีการเรียนการสอนวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ ในโอกาสต่อไปก็จะแนะนำผู้ที่ยังไม่รู้จักให้เข้ามาเรียนหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์นี้เพิ่มมากขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภธรธนากรธัญโชคนะคะ อาชีพทำงานอิสระค่ะ สาเหตุที่เข้ามาเรียนหลักสูตรนี้นะคะ เพราะว่าเอ่ออยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสมาธิค่ะ แล้วก็อยากพัฒนาจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ อยากจะเป็นคนที่สงบมากขึ้นเอ่อมีสติมากขึ้นนะคะเอ่อส่วนที่การที่เข้ามาเรียนตรงนี้นะคะ มีเพื่อนที่สนิทนะคะ เคยเรียนสถาบันนี้อยู่ แล้วก็แนะนำเราให้เข้ามาเรียนนะคะ ก่อนเรียนหลักสูตรเอ่อมีความรู้สึกว่าตัวเองนะคะ เป็นคนสมาธิสั้นเนาะ แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยจดจ่อ แต่เวลาหลังจากเรียนไปแล้ว เราก็รู้สึกว่ามีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หนึ่ง เอ่อ ธรรมะของหลวงพ่อช่วยให้เรามีสติมากขึ้นนะคะ การปฏิบัติสามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีสติมากขึ้น จดจ่อกับอะไรมากขึ้น สามารถควบคุมตัวเองได้ รู้ทันจิตตัวเองนะคะว่าเอ่อ ช่วงนี้โกรธอยู่ ช่วงนี้ทุกข์อยู่ หรือช่วงนี้มีความสุขอยู่ ก็สามารถรับรู้ เอ่อ แล้วก็สามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้นนะคะ ความประทับใจสำหรับการเรียนตรงนี้ใช่ไหมคะ หนึ่ง เรารู้สึกว่าเราสามารถอยู่กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ ไปวุ่นวายกับสังคมมาก สามารถพัฒนาศักยภาพอะไรหลายๆอย่างในตัวเราได้เยอะขึ้น ทั้งเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องการทำงาน หรือเรื่องความรู้สึกตัวเองนะคะ เอ่อ ออนไลน์แตกต่างจาก การเรียนที่สถาบันที่สาขายังไงใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า อืม จะสะดวกตรงไหน ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกจริงๆ หรือว่า อยู่ต่างจังหวัดหรือที่ตรงนั้นไม่มีสาขาให้เราเรียน หรือว่าการเดินทางไม่สะดวกก็เรียนออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าใครสะดวกก็ไปเรียนที่สาขานะคะ เอ่อ อย่างน้อยก็คือหนึ่งจะมีปฏิสัมพันธ์กับ ครูพี่เลี้ยงหรือว่าเพื่อนเราอาจจะเจอเพื่อนและกัลยาณมิตรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลือกอยู่ที่ว่าใครจะสะดวกแบบไหน แต่ก็ดีทั้งสองอย่างนะคะ อืม สิ่งที่ควรปรับปรุงน่าจะไม่มีนะคะ คือว่าทุกวันนี้ที่ปฏิบัติแล้วก็เรียนรู้กับสถาบันนี้ แล้วก็มีธรรมะหลวงพ่อนำทางเราตรงนี้นะคะ คือว่าดีที่สุดแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ ต้องการให้แก้ไขนะคะ คือดีมากๆแล้วค่ะ ก็ยังไงก็ขอจบแค่นี้ขอบคุณมากๆนะคะ กับสถาบันนี้ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สาธุค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยาสุขเพชรค่ะ การศึกษาจบระดับปริญญาตรีเอกการประถมศึกษาค่ะ อาชีพปัจจุบันเป็นครูอัตราจ้างนะคะ อ่า ก่อนที่จะมาเรียนที่ วิทันสาสมาธินะคะ ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์เต้และก็อาจารย์ป๋องค่ะ อาจารย์เต้แล้วก็อาจารย์ป๋องมา ให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะกับนักเรียนนะคะที่โรงเรียน ก่อนมาเรียนสมาธินะคะ เป็นคนที่ใจร้อน แต่เป็นคนที่ชอบสวดมนต์ นะคะ ไม่รู้ว่าการ นั่งสมาธิหรือ การเดินจงกรมเป็นยังไงนะคะ แต่หลังจากที่ได้มา ได้มาเรียนวิทันตสาสมาธิแล้ว ถึงได้รู้นะคะว่าการ นั่งสมาธิหรือการเดินจงกรมเป็นการแผ่เมตตาอย่างหนึ่ง โดยการพุ่งจิตไป ให้อยู่กับตัวเราเอง กำหนดจิตไปที่หน้าผาก หรือไม่ก็หัวใจ หรือไม่ก็สะดือนะคะ หลังจากที่เรียนแล้วถึงได้รู้ว่าการนั่งสมาธิ ทำให้จิตใจเราเย็นลง นะคะ แล้วก็การเดินจงกรม จิตอยู่กับตัวเราเองค่ะ ขอบคุณค่ะ